สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเตอเติ้ลคนเดิมนะคะ บอกเลยว่าวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมาทำเมนูใหม่ที่เติ้ลไม่เคยทำนะคะ เป็นเมนูสูตรรักสุขภาพ healthy ด้วยของที่อุบไว้คราวที่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะแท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 ทำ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 จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ NUTRI-PRO Instant Matcha Green Tea Powder อันนี้มันพกพาสะดวกมากๆนะคะ เวลาไปซื้อเนี่ยก็ถือกลับบ้านแบบนี้ได้เลย วิธีเปิดก็ง่ายมากนะคะ แค่อึ๊บชรึมก็จะเจอกับผงมัทฉะหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็มี NUTRI-PRO โปรตีนตัวโปรดของหลายๆคนแบบนี้มาให้สี่กล่องด้วยกันนะคะ นี่สำหรับโปรตีนตัวนี้นะคะ ปกติเนี่ยเติ้ลก็จะชงทานเป็นมื้อเช้าทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันไหนเบื่ออยากเปลี่ยนอารมณ์หน่อย ก็สามารถเติมผงมัทฉะชาเขียวลงไปกลายเป็นโปรตีนชาเขียวได้นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาชงแบบธรรมดานะคะ เพราะว่าเรา ครีเอทเมนูสุดเจ๋งที่บอกไปเมื่อกี้ ชื่อเมนูว่า มัทฉะโยเกิร์ต ผสมกับ grain แล้วก็ ผลไม้สุด healthy ตีตีตี <laughs> พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆ จะมีโยเกิร์ตนะคะ เป็นแบบ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี พวกซีเรียลต่างๆ แล้วก็มีผลไม้สดอะไรก็ได้ ที่เตรียมมาวันนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่อันนึงนะคะ แล้วก็เป็นแอปเปิลเขียว เติ้ลว่าบางทีเราอยู่ work from home นานๆ อาจจะรู้สึกเบื่อของเดิมๆที่กินนะคะ เอานู่นนี่มาผสมกันสลับสับเปลี่ยนก็อาจจะได้เป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมา โอเค มาเตรียมผงชาเขียวกันก่อน ตัวผงชาเขียวนะคะ มาเป็นซองแบบนี้แล้วเขาก็จะมีช้อนแยกมาให้ด้วยนะ ซึ่งด้านหลังซองเนี่ยก็จะมีบอกวิธีปิดซองข้อควรระวังต่างๆไว้นะคะ เช่นอย่าเอาช้อนที่เปียกใส่ลงไปในถุง หรือว่าก่อนปิดถุงให้ไล่ลมออกสักหน่อย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเติ้ลจะเทออกมาส่วนหนึ่งนะคะ เตรียมกระปุกไว้ เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆว่าข้างในผงชาเขียวเขาเป็นยังไงนะ ซึ่งถุงนึงเนี่ยค่ะก็สามารถกินได้นานมากเลยนะ ตอนแรกเติ้ลคิดว่าแบบเฮ้ยกลัวว่าชาเขียวจะหมดไม่พอดีกับโปรตีน ปรากฏว่าโปรตีนหมดนานแล้ว <laughs> ชาเขียวยังอยู่กับเรานะคะ เอาไปใส่กับนมหรือว่าไปผสมกับเมนูอื่นๆก็ทำได้หมดเลย สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะผสมโยเกิร์ตเข้ากับโปรตีนแล้วก็ผงมัทฉะด้วย จริงๆแล้วจะเปิดแล้วก็เทใส่เข้าไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพ คิดมาแล้ว เตรียมแก้วแบบใสมาด้วยนะคะ เบิกอุปกรณ์นี่ ช้อน เขี่ยมลงไป <laughs> หิว โปรตีนนะคะผสมลงไปในโยเกิร์ตเลยโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำก่อน แล้วก็ผงมัทฉะด้วยนะคะ พอใส่โปรตีนกับผงมัทฉะลงไปแล้วนะคะก็ทำการคนมันจะข้นนิดนึงนะ นี่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะเราก็เอาผลไม้ที่เตรียมไว้เนี่ย จิ้มลงไปนะคะ โรยเกรนสักหน่อย ให้มีความกรุบกรุบ อืม แอปเปิลก็จะมีความกรุบกรุบของแอปเปิลนะคะแล้วก็มีความละมุน บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะไม่ใช่แค่กินสนุกแล้วก็กินอร่อยแต่ว่ายังให้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าโปรตีน NUTRI-PRO หนึ่งซองนะคะให้พลังงานอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลแคลอรี่แต่ว่าให้โปรตีนสูงถึงสิบกรัมนะคะที่สำคัญนะคะยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกอย่างเช่นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะคะก็จะเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลเนาะแล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์จากปลานะคะอันนี้ทานไปเรื่อยๆเนี่ยผิวก็จะใสขึ้นแล้วก็มี whey protein concentrate นะคะนี่เป็นโปรตีนชั้นดีที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะและสุดท้ายสำคัญเลยมีเวลมูนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วงโควิดแบบนี้ก็ขายดีมากๆนะคะเติ้ลเองเนี่ยตอนแรกเอ่อเป็นภูมิแพ้หนักมากนะพอทานตัวนี้มาเรื่อยๆเนี่ยอาการภูมิแพ้นะคะก็ดีขึ้นนะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะหรือว่าใครที่มีเมนูอื่นๆแนะนำเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเติ้ลด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะเติ้ลขอตัวไปกินก่อนแล้วบ๊ายบาย